สวัสดีครับ ผมมีข่าวร้ายมาบอกนะ เพราะว่าผมจะต้องอยู่กลางวันแล้วนะครับ เลิกงานสองทุ่มนะครับ คือก็ทำธุระอีกเป็นห้าทุ่ม อาจจะทำคลิปไม่ได้ทีมันได้ก่อนแล้ว <laughs> เสียดาย ก็สิบห้าวันนับสิบห้าวัน อย่างละสิบห้าวัน เดี๋ยวไปอยู่กลางคืนก็ต่อเนื่องได้เหมือนเดิม ช่วงนี้เกมอะไรงดไปก่อน ขออภัยนะบางเกมแม่ง <laughs> เสียงเลอๆเลย ผมนี่ไม่รู้เรื่องเลย ได้ไล่ตามจอมโจรไป อันนั้นต้องมีห้องสมบัติใช่ไหม โจร เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นมันต้องมี เอ้ยมีโจรนั่นแหละ แล้วก็ห้องสมบัติใช่ไหม นี่ เออไม่ใช่วะ เออไม่ใช่ไม่ใช่ อันดับแรก มันอะไรยังไงวะ ห้องสมบัติจอมโจร ถูกแล้วนี่วะ จอมโจรแปงเจอร์ มึนงง มึนงงอะไรวะ ห้องโถงจอมโจร ได้คืนด้วยนะ
この宝石はしばらく花火のものだよ。
ตอนนี้อัญมณีเป็นของฉันแล้ว ไหนใครบอกนะ
笑
ว่าฉันจะได้เป็นคนที่หัวเราะคนสุดท้าย
花火だけだからね。彼女の仲間に。
เฮ้อ ถ้าจะให้ไปเป็นเพื่อนกับเธอ ฉันว่าความสัมพันธ์
今の関係の方が面白いんだけどね。
แบบตอนนี้ยังน่าสนใจกว่าอีก นั่นแหละจ้าคนสวย จอมโจรปะทะกับ อ่านไม่ออกใครวะ อย่าดูเดือดจะไป ปะทะยังไงวะ ปะทะห้องโถงไหม ให้เดา เวลาหยุดนิ่ง มึนงง เวลาหยุดนิ่งอาจจะไป ไอ้เหี้ยถูกเฉย
華麗な対決。
การประลองครั้งสุดท้าย
今夜はクライマックス。
อันงดงาม การเปิดฉากสุด
結末はどうなるのか。
ยิ่งใหญ่ในค่ำคืนนี้ มัน
続きを見てみよう。
จะจบลงยังไงกันนะ ฮิฮิ มาจับตาดูกันดีกว่า ขออภัยนะคุณผู้ชมแม่งเสียง เฮ้ย อืม สุดท้ายก็มีแต่อีนี่นี่นะ คำนำ ยินดีต้อนรับสู่โลกอันลึกลับ เอา
驚いた。
คิดไม่ถึงใช่ไหมล่ะ
あらゆるクライマックスデッキ
ทั้ง ไคลแม็กซ์
花火の原作だよ。
และจุดพลิกผันทั้งหมดนั้น เป็นฝีมือของฉันเอง
どう？
อะไรไปควาย เป็นไงกลัวขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะ
したでしょ。
ขออภัยนะคุณผู้ชมมึง เดี๋ยวนี้กูลงไปต่อยนะเฮ้ยลงไปต่อย โอเค สวย รางวัลรับมาละ แชร์เรื่องราว สี่ครั้ง แชร์ไปทำเหี้ยหลายครั้ง อีนี่มันแต่งเรื่องอ่ะ เห็นไหม เออแต่งเรื่องอ่ะ เด็กไม่ดีเรา เด็กไม่ดีต้องโดนอะไร ต้องโดนข่มขืน สุดท้ายก็เป็นฝีมือขององค์หญิงท่านเลย ถ้าเป็นสตรีที่ชั่วร้ายจริงๆ ช่างเลวทรามต่ำช้าจริง คือมันเล่นละครด้วยตัวเองพูดง่ายๆ เออ นางคงเหงาอ่ะ ต้องหาผัวไปให้เย็ดนะครับ ค่อยไม่เหงา จบ ราตรีสวัสดิ์ท่านผู้เจริญ โอเค กูไม่เล่นแล้วนะ เรื่องของมึงเลย จบแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่อง ของ คืนหลอนปราสาทเฮี้ยน นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ จบสักที แล้วเราก็ได้ปาน ฟรีเมมา ปีเม ผีเมมา ปานระดับขั้นสุดยอด ในที่สุดก็ได้มาครองละ นี่แหละที่คู่ควรกับข้า นะครับ สวย ต้องดูหน่อยสติ๊กมา สติ๊กมาพวกนี้เอาไว้สะสมมาส่วนมาก มันใช้ไม่ได้หรอก ถึงใช้ได้ก็ใช้ได้ช่วงแรกครับ ช่วงแรกคนสมัครใหม่ๆ คนสมัครใหม่ๆจะใช้ได้ เจ็บ มันอยู่ไหนวะ ไม่ใช่อันนี้ ปานมันเยอะเนาะ เยอะมากอะ กูจะคาบทิ้งก็ไม่ได้ แม่งสะสม มีแต่ปานที่ไม่เคยเห็นนี่ไง ฟรีเม โอเคครับ จบแล้ว ไป ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์นะครับ